เอาเลยเดี๋ยวผมจะมาสุ่มเว็บ <laughs> Freestore ให้ดู <laughs> ว่ามันเกลือหรือเปล่าที่สุ่มไปเยอะแล้วนะ เออ เมื่อวานก็สุ่มไปนะ ไม่ได้อะไรเลย เออ ได้ไป Garena มาดีกว่า แล้วไปเข้ามาอีกทำไมวะ จะสุ่มให้ดูนะ เกลือ เมื่อวานสุ่มอันนี้ไปได้บัตร Garena มาแค่30เอง <laughs> บัตร Garena มา30เมื่อวาน ได้เกลือมาก เดี๋ยววันนี้จะมาสุ่ม TrueMoney นะ 9 ครั้งเนี่ยเอ้ยออกเข้ามาก่อน หาไอ้ที่มันดีๆ เฮ้ย เกลือแน่นอน มันเกลือเปล่าวะ ลองสักครั้งนะ เกลือ เฮ้ย ไม่เกลือว่ะ เออ นั่นแหละ 25 บาทนะ เออ 25 เครดิต อีกครั้งหนึ่งอะ ไม่เกลือ เกลือ เกลือหรือเปล่า โอเค เฮ้ย เออ ต้องอย่างนี้ โอเค ได้กำไรมาอยู่นะ อันนี้เกลือ รอบนี้เกลือ เออ ต้องอย่างนี้ อีก อีก เอาอีก อ้าว <laughs> เออ นั่นแหละ เห็นไหมทุกคน มันไม่เกลือนะ ผมได้มาแล้ว มันไปกำไรมาเยอะแล้ว โอเค เอาอีก เอาอีก เออ นั่นแหละ ทำไมไม่มาสัก500วะ เอาครับ เอาอีก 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 มาแล้ว มาแล้วครับท่านผู้ชม รอบนี้เกลือนะ เริ่มเกลือแล้วท่านผู้ชม ไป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  เกลือมาแน่นอนรอบนี้ นั่นไงว่าแล้ว ได้สองรอบนะ ไม่ได้เกลือ เกลือสองรอบนะ แต่ได้50มาสองใบ โอเค เกลือสามรอบ <laughs> เกลือเริ่มมาแล้ว เกลือเริ่มมาแล้ว โอเค 25 บาท หมุนไปท่านผู้ชม อันนี้ได้มา25 บาทแล้ว ได้คืนมาอยู่อะ โอเค เกลือ โอ้ ตายแล้ว เกลือสี่รอบติดแล้วนะ เกลืออีกแล้ว โอ้ บัตรพันอะ อยากได้บัตรพันสักใบ โอเค อุ้ย เกือบได้500 เฮ้ย โอ้ย ทำไมไม่หยุดวะ <laughs> ขอบัตรพันสักใบ บัตรพัน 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 โอ้ โลภมากลาภหาย โอเค บัตร บัตรอ๋อ เกลือไปหลายรอบแล้วเนี่ย เงินจะหมดแล้วเนี่ย เกลืออีกแล้ว เฮ้ย เว็บมึงบั๊กปะเนี่ย ขออีกรอบหนึ่ง ไม่ต้องเกลือมาเลยนะ นั่นไงกูว่าแล้วเต็มๆเลยกู เกลือ โอเค เอาเข้ามาก่อน ฮะ หมดแล้วเหรอ จริงดิ ไอ้สัส โอเค ได้บัตรมาสองใบ ได้มา 80 บาท ได้คืนมาอยู่ ได้มา 80 บาท ได้มาสองใบสามใบวะ สองใบ ได้บัตรมาสองใบนะ ผมจะเติมเข้าไปอีก TrueMoney เอ้ย ไม่ใช่อันนี้ เกลี้ยงตับ โอเค กลับไปที่เว็บสุ่มต่อ เดี๋ยวไปเอาบัตรก่อน เมื่อกี้พี่ก็ทักมา น้องก็ยังบ่มีเหมือนกัน เมื่อกี้เติมอันนี้เข้าไปปะวะ สุ่มของรางวัลต่อนะ โอเค ได้มา 80 บาทละ เราสุ่มต่อ เอ้ย รางวัลใหญ่เกินไป ไม่มีตังค์สุ่ม ไป ไปกันต่อ รอบนี้น่าจะได้นะ รอบนี้ไอ้นี่มันติดกันสองอันอะ เราน่าจะได้นะ ได้เกือบ เฮ้ย โอ้ย เกือบได้ 500 ไปต่อครับ ไปต่อ แปดครั้งเลย โอ้ย เกลือ โอ้ เอง ให้เราหน่อย หมดไป 200 แล้วเด้อ เติมเว็บเองเนี่ย เออ นั่นแหละ นั่นแหละ สวย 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 50 ก็ยังดี ไป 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 ไปกันต่อ เกลือ เกลือได้อีกแล้ว เออ 10 บาท ไป ไป โอ้โห เกลือแน่นอนรอบนี้ เฮ้ย ไม่เกลือว่ะ ได้อยู่ว่ะ เห็นไหมทุกผู้ชม มันได้นะท่านผู้ชม ผมได้มาสี่ใบแล้วนะ 50 อย่างเดียวเลยสี่ใบ รอบนี้เกลือนะ เราสุ่มไปกี่ครั้งแล้ววะเนี่ย จำไม่ได้เลย เกลือ โอ้ มันไม่หยุดที่บัตร 500 อะ เอาอะไรไปขัดลานมันได้ไหม ให้มันหยุดเนี่ย โอ้ย เกลือว่ะ เกลือรัวๆเลย อีกแล้ว บักสัตว์มึงเอ้ย โอเค หมดละ ไปละ บาย